เปิดของขวัญหนุ่มกรรชัยจากมดดำทำดาราสาวคนนี้แทบกรี๊ดเป็นโมเมนต์สุดแฮปปี้เมื่อดีเจมดดำได้หอบของขวัญสุดพิเศษให้หนุ่มกรรชัยถึงรายการซึ่งของขวัญสุดพิเศษชิ้นนี้คือกำไลข้อมือและช็อตที่ดีดีเจมดดำหอมแก้มหนุ่มกรรชัยทำเอารถเมล์คนึงนิดถึงกับแทบจะกรี๊ดโดยโพสต์นี้ดีเจมดดำได้เขียนอวยพรวันเกิดพี่ชายสุดที่รักว่า Happy Birthday อยากแค่บอกพี่ว่ารักพี่มากถ้าไม่มีพี่หนุ่มกรรชัยไม่มีมดดำที่รักพี่มากสุขสันต์วันเกิดนะอย่ารีบแก่อมตะหนุ่มตลอดไปอยู่คู่กันเป็นอำมหิตแบบนี้ตลอดไปขอให้กรรชัยเป็นกรรชัยมหาชนรักพี่นะปีนี้ด่าไม่ออกปากเบี้ยวขอบคุณชีวิตนี้ที่มีกรรชัยในชีวิตรักพี่นะ